สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องใน Facebook และใน YouTube ครับ นี่ครับเป็นอีกคันหนึ่งครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็น Nissan Big M ฝาแดงนะครับ มาดูรอบคันนี้นะครับ สีสันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีแลกเกอร์นะครับลอกนะตามการใช้งานนะครับ โดยรวมรถได้บางครับไม่ผุ รถบางครับ ยางก็ยางดีครับ ดอกยังลึกครับ ยางดี4เส้นนะครับ เจ้าของใช้งานทุกวันนะครับ ประมาณนี้ครับ สีก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นภายในครับ ภายในก็จะดูดีครับ นี่ครับภายในนะครับ เบาะไม่ขาดครับ นี่ก็ไม่ผุนะครับยังสวยครับ ประมาณนี้ ยางหลังก็เป็นยางบรรทุกครับ XCD นะครับ พร้อมใช้งานเลยทีเดียวครับ กระบะนะครับกระบะนะ กระบะก็สวยครับ กระบะสวยนะครับ ประมาณนี้ครับ กระบะสวยครับผม พ่นดำนะครับพ่นดำนะครับ ไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับ นี่ฝาท้ายครับ สีสันตามนี้เลยนะครับ สีสันตามนี้เลยครับ ข้างหน้าเป็นแลกเกอร์ครับลอกออกครับไม่ได้ผุครับ รถบางทั้งคันนะครับ รถบางทั้งคันเดี๋ยวดูไปดูสีครับ คัสซีครับคัสซีสวยทั้งเส้นนะครับไม่ผุไม่ดามมาดูฝั่งนู้นได้นะครับ คัสซีสวยทั้งเส้นครับ ไม่ผุไม่ดามครับ ภาษีครับ สิงหา66ครับ ยางคู่หน้ายางดีครับยางใหม่เลยครับ คู่หน้านะครับ สีสันครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ โดยรวมแล้วก็ไม่น่าเกลียดครับสวยครับยังสวยอยู่นะครับ สวยเงาครับเอาใช้งาน ไม่ใช่อุปสรรคนะครับในการใช้งานแน่นอนครับ ต่อไปดูห้องเครื่องครับ ต่อไปห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับห้องเครื่องครับ เพจนี้ยังเป็นเพจเดิมนะครับเพจครับเพจเดิมไม่เคยแกะนะครับเพจ นะครับดูตามนี้นะครับ ห้องเครื่องโดยรวมแล้วสวยครับ ยังสวยนะครับไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยชนนะครับ ต่อไปฟังเสียงเครื่องครับ ติดเครื่องนะครับ เครื่องติดง่ายครับ เครื่องโอเคครับ เครื่องดีครับ น้ำวนปกติครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับ 0895727731 นะครับ ดูรถได้ที่อำเภอบ้านผือครับ จังหวัดอุดรธานีคันนี้ครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้บรรทุกหนักได้เลยนะครับ โทรมาครับ 0895727731 นะครับ ดูรถได้ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ